นี่คือปัญหาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน แต่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตประจำวันของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกอายัดบัญชี โดยไม่ทันตั้งตัวผบ.ตำรวจได้สั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศเปิดรับแจ้งเหตุกรณีประชาชนถูกระงับหรืออายัดบัญชีอย่างจริงจัง พร้อมเพิ่มคู่สายโทรศัพท์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน วันนี้ 16 กันยายน 2568 ในการประชุมสั่งการ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีคำสั่งให้ตำรวจทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศรับแจ้งเหตุกรณีที่ประชาชนถูกระงับหรืออายัดบัญชีเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ชี้แจงว่าเมื่อได้รับแจ้งเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งข้อมูลไปยังศูนย์ AO และศูนย์ PCC ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อทำการตรวจสอบเบื้องต้น และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอท.และธนาคารต่างๆ เพื่อช่วยปลดล็อกบัญชีที่ถูกอายัดให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามการปลดล็อกบัญชีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้าของบัญชีเป็นผู้บริสุทธิ์ สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบ และพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อปลดล็อกหรือยกเลิกการระงับวงเงินภายในระยะเวลาไม่เกินครึ่งวันนอกจากจะสามารถแจ้งผ่านสายด่วน 1441 กด 2 แล้ว ยังมีการเพิ่มคู่สายที่หมายเลข 191 และ 1559 รวมถึงสามารถไปแจ้งเรื่องได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านทุกแห่ง สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการอายัดบัญชีส่วนใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับคดีความที่มีการฟ้องร้อง และเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะคดีอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสอท.ซึ่งส่งผลให้การดำเนินการของธนาคารล่าช้า และทำให้เจ้าของบัญชีต้องเสียเวลาเสียโอกาสและขาดรายได้จากการถูกอายัดบัญชี ในส่วนนี้นักกฎหมายแนะนำให้ผู้เสียหายใช้ช่องทางร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ.และสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับธนาคารเจ้าของบัญชีได้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น ทนายความชื่อดังนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ให้ความเห็นว่า ธนาคารและสถาบันการเงินมีข้อมูลลูกค้าอย่างละเอียด การอายัดบัญชีต้องมีเหตุผลชัดเจน เช่นประวัติการใช้เงิน หรือการเคลื่อนไหวของเงินในบัญชี หากธนาคารยังคงอายัดบัญชี โดยไม่ปลดล็อกแม้เจ้าของบัญชีจะชี้แจงแล้ว ก็สามารถฟ้องธนาคารในข้อหาผิดสัญญาฝากทรัพย์ และละเมิดเรียกค่าเสียหาย ได้ซึ่งถือเป็นคดีผู้บริโภคที่สามารถดำเนินการได้ทั้งสองทาง อีกประเด็นที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียงคือกรณีที่เกิดความล่าช้าในการปลดล็อกบัญชี ซึ่งอาจเปิดโอกาส ให้เจ้าหน้าที่บางคนเรียกรับผลประโยชน์พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ระบุชัดเจนว่า หากพบหลักฐานหรือข้อมูลที่ชัดเจน จะดำเนินการลงโทษตำรวจที่กระทำผิดตามมาตรา 157 ทันที ในแง่ของการป้องกันปัญหาการอายัดบัญชี โดยไม่สมเหตุสมผลนักกฎหมาย เสนอให้มีการแก้ไขพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2568 โดยกำหนดระยะเวลาชัดเจนในการตรวจสอบ และปลดล็อกบัญชีเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า และความเสียหายต่อเจ้าของบัญชี เพราะปัจจุบันกฎหมายระบุเพียงว่า ธนาคารต้องระงับบัญชีที่สงสัย และส่งเรื่องให้ตำรวจตรวจสอบภายใน 10 วัน ซึ่งอาจไม่เพียงพอสำหรับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่าการอายัดบัญชีที่ไม่ชัดเจน และล่าช้าอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์โดยไม่ตั้งใจคุณคิดเห็นอย่างไรกับมาตรการเหล่านี้ ควรมีการเพิ่มความเข้มงวด หรือเปิดโอกาสให้เจ้าของบัญชีมีสิทธิ์ต่อสู้มากขึ้นหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อร่วมถกเถียงและแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างเปิดเผย อ่านข่าวเพิ่มเติม แบงก์ชาติปรับแก้ อายัดบัญชีม้า ปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์ใน 4 ชั่วโมง https://www.tapes.or.th/news/content/356544 วิเคราะห์ อายัดบัญชีม้า ผู้บริสุทธิ์ถูกลุกหลงโดนล็อกบัญชี https://www.tapes.or.th/news/content/356552 กรมพัฒน์ร่วมตำรวจปราบบัญชีม้าพบนิติบุคคลเข้าข่ายฟอกเงิน 1,415 ราย https://www.tapes.or.th/news/content/356540